สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครู Piyatida Thaleng กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องลำดับเลขคณิตกันค่ะ หลังจากชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถหาพจน์ต่างๆของลำดับเลขคณิตได้ บทนิยาม ลำดับเลขคณิตคือ ลำดับซึ่งมีผลต่างที่ได้จากการนำพจน์ที่ n บวกหนึ่ง ลบด้วยพจน์ที่ n เป็นค่าคงตัวที่เท่ากันสำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n และเรียกค่าคงตัวที่เป็นผลต่างนี้ว่า ผลต่างร่วม จากบทนิยามลำดับเลขคณิตนะคะ เราจะมาพิจารณาว่าลำดับที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่ ข้อที่หนึ่ง ลำดับ สี่ สอง ศูนย์ ลบสอง จากลำดับที่กำหนดให้จะเห็นว่าพจน์ที่หนึ่งหรือ เอ หนึ่ง เท่ากับสี่ พจน์ที่สองหรือ เอ สอง เท่ากับสอง พจน์ที่สามหรือ เอ สาม เท่ากับศูนย์ และพจน์ที่สี่หรือ เอ สี่ เท่ากับลบสอง เราจะมาหาผลต่างร่วมระหว่างพจน์ที่อยู่ติดกันนะคะ จะได้ว่า เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง เท่ากับลบสอง เอ สาม ลบ เอ สอง เท่ากับลบสอง เอ สี่ ลบ เอ สาม เท่ากับลบสอง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าผลต่างร่วมมีค่าเท่ากันค่ะ ดังนั้นลำดับ สี่ สอง ศูนย์ ลบสอง จึงเป็นลำดับเลขคณิตค่ะ มาดูข้อที่สองกันต่อนะคะ ข้อที่สอง ลำดับ สอง สี่ แปด สิบหก จากลำดับที่กำหนดให้ จะเห็นว่า พจน์ที่หนึ่งหรือ เอ หนึ่ง เท่ากับสอง พจน์ที่สองหรือ เอ สอง เท่ากับสี่ พจน์ที่สามหรือ เอ สาม เท่ากับแปด และพจน์ที่สี่หรือ เอ สี่ เท่ากับสิบหก เราจะมาหาผลต่างร่วมระหว่างพจน์ที่อยู่ติดกันนะคะ จะได้ว่า เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง เท่ากับสอง เอ สาม ลบ เอ สอง เท่ากับสี่ เอ สี่ ลบ เอ สาม เท่ากับแปด นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ผลต่างร่วมมีค่าไม่เท่ากันค่ะ ดังนั้นลำดับ สอง สี่ แปด สิบหก จึงไม่เป็นลำดับเลขคณิตค่ะ จากบทนิยาม ถ้าลำดับที่นักเรียนเห็นต่อไปนี้จะเป็นลำดับเลขคณิตก็ต่อเมื่อมีค่าคงตัว d ที่ an บวกหนึ่ง ลบ an เท่ากับ d สำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n จะได้ว่า an บวกหนึ่ง เท่ากับ an บวก d ให้ เอ หนึ่ง และ d เป็นค่าคงตัว จะได้ เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก d เอ สาม เท่ากับ เอ สอง บวก d แทน เอ สอง ด้วย เอ หนึ่ง บวก d บวก d เอ สาม จึงมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี เอ สี่ เท่ากับ เอ สาม บวก d แทน เอ สาม ด้วย เอ หนึ่ง บวก สอง ดี บวก d เอ สี่ จึงมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สาม ดี ในทำนองเดียวกันนะคะ หาพจน์ที่ n an เท่ากับ an ลบหนึ่ง บวก d เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d ค่ะ ดังนั้นพจน์ที่ n หรือพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตคือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เมื่อ เอ หนึ่ง เป็นพจน์แรกและ d เป็นผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิตค่ะ เรามาดูตัวอย่างการหาพจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาสี่พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิต แปด ห้า สอง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ พจน์ที่หนึ่งหรือ เอ หนึ่ง เท่ากับแปด พจน์ที่สองหรือ เอ สอง เท่ากับห้า พจน์ที่สามหรือ เอ สาม เท่ากับสอง และสิ่งที่โจทย์ต้องการหา คือ พจน์ที่สี่ พจน์ที่ห้า พจน์ที่หก และพจน์ที่เจ็ดค่ะ จากลำดับเลขคณิต แปด ห้า สอง มีผลต่างร่วมดังนี้นะคะ d เท่ากับลบสาม และเนื่องจาก เอ สาม เท่ากับสอง จะได้ เอ สี่ เท่ากับ เอ สาม บวก d เอ สี่ เท่ากับลบหนึ่งค่ะ เอ ห้า เท่ากับ เอ สี่ บวก d เอ ห้า เท่ากับลบสี่ เอ หก เท่ากับ เอ ห้า บวก d เอ หก เท่ากับลบเจ็ด และ เอ เจ็ด เท่ากับ เอ หก บวก d เอ เจ็ด เท่ากับลบสิบค่ะ ดังนั้น สี่ พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตนี้คือ ลบหนึ่ง ลบสี่ ลบเจ็ด และลบสิบค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันต่อนะคะ ตัวอย่างที่สองเป็นการหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต จงหาพจน์ที่สี่สิบของลำดับเลขคณิต หนึ่ง ห้า เก้า สิบสาม สิ่งที่โจทย์กำหนดให้พจน์ที่หนึ่งหรือ เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง พจน์ที่สองหรือ เอ สอง เท่ากับห้า พจน์ที่สามหรือ เอ สาม เท่ากับเก้า พจน์ที่สี่หรือ เอ สี่ เท่ากับสิบสาม และสิ่งที่โจทย์ต้องการหา คือพจน์ที่สี่สิบหรือ เอ สี่สิบ เมื่อ เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง และผลต่างร่วมหรือ d เท่ากับสี่ จาก เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d จะได้ เอ สี่สิบ เท่ากับหนึ่งบวกสี่สิบลบหนึ่งคูณสี่ เอ สี่สิบ จึงมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้นพจน์ที่สี่สิบของลำดับเลขคณิต หนึ่ง ห้า เก้า สิบสาม คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เรื่องลำดับเลขคณิตไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจ ครูมีคำถามหนึ่งคำถาม นักเรียนสามารถตอบคำถามในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือมีข้อสงสัย ข้อซักถามเพิ่มเติม สามารถทักมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ